สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับช่องเอ๋เข้าครัวอีกแล้วนะคะ วิธีเก็บชะอมก็จะมี 3 วิธีเคล็ดลับดีๆ ไปดูในคลิปเลยค่ะ
มาดูวิธีเลือกชะอมนะคะ วันนี้ชะอมนะคะ ถูกจังเลยนะคะ โลละ50 บาทนะคะ ก้านตรงนี้นะคะเพื่อนก้านสั้นๆแบบนี้นะคะ ถ้าก้านยาวตรงนี้จะกินน้ำหนักไปนะคะ แล้วเราจะได้ชะอมน้อยนะคะ
ข้างหน้า 25
แล้วก็ดูใบด้วยนะคะ ดูใบสดๆนะคะ
25กับ 20 25ข้างหน้า
อีกวิธีหนึ่งนะคะ คือดมกลิ่นชะอมนะคะ ว่ามีกลิ่นไหม ไม่มีกลิ่นนะคะ ถ้ากลิ่นหอมไม่มีกลิ่น ถ้ากลิ่นแบบปกตินะคะ แสดงว่าชะอมนั้นใช้ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะซื้อไป1โลนะคะเอา1โลนะคะ ชะอมที่มีหนามนะคะ จะมีกลิ่นหอมมากกว่าชะอมไม่มีหนามนะคะอนุชั่งให้พี่หน่อยโลนึงตรงก้านตรงนี้ต้องสั้นนะคะ แล้วเราจะได้ชะอมที่ได้จำนวนเยอะนะคะ ได้เยอะ
วันนี้เอ๋จะมาพาทุกคนมาเรียนรู้วิธีเก็บชะอมให้ได้อยู่นานสดใหม่เหมือนเพิ่งเก็บจากต้นเลยค่ะ ใครที่ชอบทานชะอมต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ เรามีเคล็ดลับง่ายๆในการเก็บรักษาชะอมมาฝากนะคะ เอาละค่ะ ขั้นตอนแรกของการเตรียมชะอมก็คือการล้างชะอมให้สะอาด ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะคะ เพราะอาจจะมีเศษดิน เศษผงที่สกปรกอื่นๆ ติดมากับชะอม วันนี้ก็ซื้อชะอมมา1กิโลนะคะ ล้างให้สะเด็ดน้ำล้างแบบนี้นะคะ แล้วก็สะบัดให้น้ำ ออกนะคะสะบัดให้น้ำออกหน่อย แกะหนังยางออกค่ะ แล้วมาวางในตะกร้านะคะสะบัดให้น้ำออก วางใส่ตะกร้า วิธีเลือกซื้อชะอมนะคะ มีเคล็ดลับคือต้องมีผักอวบอิ่มเป็นสีเหลือง แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็น ก่อนซื้อให้เพื่อนๆสามารถดมกลิ่นก่อน วิธีนี้เป็นวิธีสำคัญมากนะคะ เพราะเราจะซื้อชะอมที่มีกลิ่นเหม็นมาไม่ได้นะคะ เวลาทำอาหารมันจะไม่อร่อยนะคะสะบัดนิดนึงนะคะสะบัดให้น้ำออกจะได้แห้งเร็ว แล้วก็วางใส่ตะกร้านำชะอมมาผึ่งพัดลมให้แห้งสนิทเลยนะคะ แห้งแล้วเริ่มเด็ดกันค่ะ แต่อย่าให้แห้งเกินไปจะเหี่ยวเฉาไปนะคะ มันเริ่มเลยค่ะ อันนี้สำหรับคนใช้มือนะคะ จะใช้นิ้วนะคะ นิ้วนี้นะคะ ใช้นิ้วเด็ด ถ้าใครไม่มีก็กดใต้ลิงก์ได้นะคะ มันเริ่มเลยค่ะ เริ่มเด็ดจากยอดอ่อนๆ แล้วก็ลูดลงนะคะ แล้วก็เด็ดย้อนสอนนะคะ แล้วก็เด็ดตรงนี้ออก เด็ดยอดอ่อน แล้วก็ลูดย้อนสอน ย้อนลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปล่อยมือ เด็ดยอดอ่อนแบบนี้ค่ะ ใช้มีดค่ะ ตัดยอดเลยค่ะ ตัดแบบนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีลูดแบบนี้นะคะ น้ำอาจจะปักมือได้ และทำให้ชะอมช้ำเสียง่ายค่ะ วิธีที่ถูกต้องคือลูดกลับด้านแบบนี้นะคะ ลูดกลับด้าน ลูดกลับด้านนะคะ ดึงออกแล้วก็ลูด พอได้ชะอมเด็ดที่แห้งพอใจแล้ว มาถึงขั้นตอนวิธีการเก็บค่ะ ชะอมต้องผึ่งให้แห้งนะคะ เดี๋ยวจะเน่า วิธีที่1หาขวดน้ำที่ไม่ใช้แล้วมาตัด ครึ่งค่ะ พอได้แบบนี้ปิดฝา ใช้กระดาษเช็ดชู่เช็ดให้แห้ง พอเช็ดแห้งสนิทแล้วนำชะอมใส่ลงไปปิดฝา สามารถนำไปใส่ช่องตู้เย็นธรรมดาได้ค่ะ วิธีที่ 2 ต้มน้ำเดือดใส่เกลือลงเล็กน้อย ใส่ชะอมลงไปลวก ปิดแก๊สเลยค่ะ กลับ2ด้านอารมณ์คล้ายๆลวกสะเดานะคะ ตักขึ้นเลยค่ะ วิธีนี้จะช่วยดับกลิ่นชะอมได้นำชะอมมาล้างในน้ำเย็นเพื่อคลายความร้อนออก หลังจากชะอมเย็นดีแล้ว ให้นำขึ้นจากน้ำสะบัดนิดหน่อย แล้วนำไปผึ่งให้เย็น แล้วนำชะอมมาซับด้วยกระดาษเช็ดชู่ให้แห้ง วิธีนี้จะยังทำให้ชะอมยังเขียวสดอยู่และดับกลิ่นได้ พอแห้งดีแล้ว หาถุงพลาสติกใส่ชะอมลงไป มัดปากถุง แบบนี้ค่ะ แล้วไปใส่ในตู้เย็นในช่องธรรมดา หรือเก็บในช่องฟรีซได้ค่ะ เวลาจะรับประทานก็เอาออกมารับประทานได้เลยค่ะ และวิธีที่ 3สำหรับแม่ค้าเอ๋จะใส่ถุงใส่ชะอมทุกอย่างใส่ถุงลงไป ใส่ถุงแบบนี้นะคะ จะแบ่งครึ่ง แล้วก็รัดปากถุง แบบนี้ค่ะ เราไปเก็บในตู้เย็น รับรองไม่เน่าเสียนะคะ เพราะชะอมแห้งสนิทแล้วค่ะ ใส่ในช่องตู้เย็นธรรมดา ก็จะมีทั้ง 3 วิธีนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถทำตามได้ หรือจะใช้เป็นถุงใสแบบนี้นะคะ แบบถุงใสแบบนี้ค่ะ เก็บเลย เก็บยัดใส่ถุง สามารถแบ่งแล้วก็ทำให้มีลม มัดค่ะ แบบนี้ค่ะ สามารถเก็บในตู้เย็นในช่องธรรมดา หรือตู้เย็นช่องแข็งได้ค่ะ หรือจะใส่ช่องฟิตได้ค่ะ แต่แนะนำให้หาถุงเย็นนะคะ ถ้าใส่ถุงร้อนจะทำให้ถุงกรอบได้ค่ะ ง่ายใช่ไหมคะ วิธีเก็บชะอมที่เอ๋นำมาฝากในวันนี้ ลองเอาไปทำตามกันดูนะ รับรองว่าชะอมจะไม่เน่าไม่เสียแน่นอนค่ะ ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่อยู่ด้วยกันจนจบนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้เอ๋หน่อยนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปต่อๆไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย